ครับผม <laughs> โอ้ย หักหมดละว่าว พุ้นน่ะ สวัสดีพี่น้องฝ่ายสุขุมสุคนนะครับ มื้อนี้สิพาไปแล่นว่าวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสายเบาสีชมพูคือเก่า มื้อนี้น้องแมนยูนะครับผม น้องแมนยูสิพาไปแล่นว่าวนะครับผม เดี๋ยวตามไปเลยครับผม ตอนนี้กำลังสิมัดเข้าวาวนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งเลยนะครับนี่ นะครับ ติดตั้งกล้องไว้นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวสิมัดเข้าวาว นี่น้องแมนยูนะครับผมมาแล่นวาวสายเบา จักสิขึ้นบ่ขึ้นนะครับผม เบิ่งเอาเด้อ แต่เคยแล่นมันขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าลมก็พอมีอยู่ แต่ว่าสายเบานี่ เอาไปนี่มา เอา แล่น ไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับ ครับผมเนี่ย สายเบาครับ สายเบา โอ้ สายดีเลยครับผม ขนาดลมบ่แฮงเลยครับเนี่ย มื้อนี้น้องแมนยูมาแล่นครับ ปิดเทอม พุ้นครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับผม พุ้นครับพี่น้อง สายเบาครับ สายเบา ลมมันบ่ค่อยมีแล้วก็หัวเสียบอยู่เรื่อยเลยครับผม เอาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ย หักหมดละว่าว พุ้นน่ะ เป็นไงแมนยู ฮะ เป็นไง เมื่อยบ่ อู้ เขาหุ้ม เขาหุ้มแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง มันลมบ่เสมอครับ ขึ้นไปแล้วก็หัวเสียบลง ลมมาแน่บ่มาแน่ ลมบ่มามันก็หัวเสียบลงนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นสายเบาครับผม มื้อนี้ลูกชายมาจากบุรีรัมย์นะครับ มาเล่นวาว มาเล่นช่วงปิดเทอมก็เลย อยากแล่นวาวนะครับ ลมก็พอมีนิดหน่อยนะครับ ฮ้อนหลาย นี่หำโอครับผม เนี่ยครับวาว นี่ครับ โอ้ แสบตาหลายพี่น้อง จังใดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เสียบอยู่เรื่อยเลยครับผม เอาอีกแล้วครับผม <laughs> โอ้ย หักหมดละว่าว พุ้นน่ะ